เรือนนี้เป็นสองลานเยอรมันนะฮะเรือนที่ 6 ครับ ตู้สวยมากเลยฮะครับดาบลวดลายครับ เข็มดาบนะฮะ ครับ กระจกล่างแบ่งเป็น 6 ช่องนะฮะครับ เดินดีฮะตีเสียงดังแทรกคนครับหน้าประมาณ 7 นิ้วกว่าครับ หน้า 24 นนะฮะ หน้า 24 นแล้วก็เข็มดาบครับ ฟังเสียงนะฮะเสียงดังมาก ครับ ครับ 4 โมงนะฮะ ครับ รอบฮะ ครับ โอ้ลวดลายฮะสวยสุดๆเลยครับ ครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยได้ครับ